สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างนาวา สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ
สอง
โอ้วันนี้มารีวิวรถอะไรครับ
รถดำจัก
ดัมโอ้ dump truck เป็นงานของ ดับเบิลยู แอล นะฮะ โมเดล truck นะฮะตัวใหม่เลยตัวนี้นะสเกลของเขาหนึ่งต่อสิบสี่เลยนะเอามานี่ให้รีวิวแกะยืนเนี่ยยืนดีๆเดี๋ยวแกะให้ดูนะ
ว้า
ชอบไหมครับตัวนี้ชอบไหม
ห้า
สวยไหมสวยไหม สวยไหมครับ โอ
โอ้
้
ว้า
สวยไหมตัวนี้สวยไหม
ไหน
อ่าโอ้โห
โอ้
นี่ไง
โอ้สิบ
มา ตีลังกาอย่างเนี้ยอ่ะดูล้อก่อนเนี่ย นี่ล้อหน้านะ เป็นยางนิ่มๆแบบนี้นะครับนี่ยางของเขา
รอรอ
ไม่ใช่ยางแข็งนะมียางนิ่มนะครับ นี่ทั้งหมดของเขาเนี่ยข้างหลังมันจะดูแบบอ่าไซส์หน้ากว้างหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ครับอ่า คัสซีของเขาจะเป็นลักษณะอ่าแบบนี้เนาะแล้วก็นี่ก็ใส่แบตเตอรี่ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป
หมด
เดี๋ยวสิอ่านะฮะตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเป็นแบตเตอรี่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะแจ็คอ่าแจ็คดำนะครับเดี๋ยวเราเสียบแบตเตอรี่ไปก่อนนะครับพี่ว่า เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นกันอ่ะโอเคดูตัวรถกันก่อน นี่ไงตัวรถอยู่นี่ อ่านะครับแล้วก็รีโมทคอนโทรลของเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่คือรีโมทของเขานะครับพี่ว่า พี่ว่าดูรถก่อนเดี๋ยวพ่อใส่ฐานให้ให้ก่อนชอบไหม อ่าบอกว่าตรงไหนตรงไหนเป็นคนขับอยู่ไหนบอกบอกบอกเพื่อนเพื่อนหน่อยคนขับอยู่ไหน
นี่นะ นี่ คนขับนั่งนี้
นั่งตรงนี้แล้วมีกระจกอยู่ตรงไหนกระจก
นี่
กระจกกระจกมองข้างมีไหมมีกระจกไหม
นี่
กระจกมองข้างอยู่ตรงนี้
ทุกดำได้
ยกดัมได้ด้วยเหรอ ยกดัมได้ด้วยนะครับมีไฟไหมมีไฟหน้าไหม คันนี้มีไฟหน้าไหม
นี่นี่
มีไฟหน้าด้วยอะครับ
นี่ได้ นี่
ก็เปิดสวิตช์ตรงไหนอะเปิดสวิตช์ตรงไหน
ได้
เปิดตรงไหนครับเอาให้เพื่อนๆดูหน่อยเปิดสวิตช์ตรงไหนนะ อ่ะเปิดสวิตช์ตรงไหน เปิดตรงไหนเปิดตรงไหนสวิตช์เนี่ย อ่ะเปิดสวิตช์เลยอ่าเปิดสวิตช์แล้วมันจะมีไฟไหม นี่ฮะมีไฟกระพริบตรงนี้นะแล้วก็เปิดรีโมท อ่า อ่ายกน้ำตรงไหนยกน้ำ อันนั้นปิดเสียงอ่า ยกน้ำตรงไหนนี่เลี้ยว อ๋อนี่เดินหน้านี่ถอยหลัง นี่ยกน้ำคนนี้ นี่ นี่ยกน้ำ โอ้โหยกแรงนะเนี่ยเดี๋ยวยกมาดิยกมาดิ โอ้โห ยกไหวนะเนี่ย เห็นไหม เอาดำ อ่า โอ้โห โอ้โห มีพลังเยอะเลยนะ ปิดเสียงได้เลยเหรอ นี่ปุ่มอะไร นี่ นี่โอ้โหโอ้โห โอเค เอาเดินหน้าหน่อยดิเดินหน้าเดินหน้ายังไง อุ้ยอุ้ยมันแรงมากเลยนะ เดินหน้าเดินหน้า เอ้ยนี่ถอยหลังเดินหน้าเดินหน้าแหม โอ้โหนะครับปิดเสียงได้ไหมเนี่ย อ่าปิดเสียงตรงนี้นี่เสียงรีโมท อ่าตัวนี้เห็นไหมสวยไหมชอบไหม ชอบไหมครับ โอ้โหเลี้ยวได้ด้วยนะโอ้โหเลี้ยว servo ปุ๊บปุ๊บโอ้ นี่ อ่าโอเคน้ำมาเพื่อนๆดูหน่อย ถ้าใครสนใจนะสามารถติดต่อพ่อนาวาได้เลยนะฮะในการสั่งซื้อนะฮะจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวรถโมเดล โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมเลยนะครับ
ดื่ม
อย่าลืม
ตามรถตาม
อย่าลืมกดติด
ตาม
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องนาวาด้วยนะ
ไอ รถดำ
นาวาด้วยนะนะนะครับสวัสดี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 ครับบ๊ายบาย